สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ มีสาระมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการขึ้นรอกนะครับ ก็เป็นรอก เบสนะครับผมนะ สาย เป็นสาย PE นะครับ เบอร์เป็นเบอร์ 0.2 นะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าสายนะครับทำไมเราถึงต้องซื้อสาย ให้เกิน 150 เมตรนะครับ บางคนจะซื้อแค่ 100 เมตรนะครับ ซื้อ 100 เมตรมาแล้วเวลาเหลือเราก็ตัดทิ้งนะครับ เวลาเราขึ้นรอกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นเลยนะครับ ให้เราเตรียมสายนะครับ จากนั้นนะครับ นี่เลย เห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มร้อยสายนะครับ ร้อยมาให้ครบทุกรู มองเห็นไหมพี่น้อง สอดไปครับ ค่อยๆแทงนะครับผม มันจะมีรูอยู่นะ แทงไปเรื่อยๆ โอเค เมื่อเราแทงสุดแล้วนะครับ จากนั้น นี่เลยให้เราเตรียมรอกเห็นไหมครับ ให้เราเปิดหน้ารอกนะครับนี่เปิดด้านข้างเนาะตรงนี้ให้เรากดปุ่มนะครับ แล้วก็สไลด์มันออกไป นั่นนะ ปึ๊บ นี้นะครับเอาตัวนี้ออกมานะ เสร็จแล้ว ให้เรา ดึงชุดนี้ออกนะครับ มาวางไว้อย่างนี้ จากนั้น ให้เราปลายสายนะครับเข้านี่นะครับ สอดเข้ามา นี้นะครับ อย่างนี้ จากนั้น ให้เรามาคล้องกับตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เนาะ จับอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ 1 2นะครับ แล้วก็3นะครับ จากนั้นให้เราแทงนะครับตรงปลายนิ้วชี้ครับก็คือปลายตรงนี้นะครับ นี่ย้อนขึ้นมาด้านบนนะ อันนี้ปึ๊บ นี่ จับปลายไว้นะครับ ค่อยๆเก็บสายนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ จากนั้นก็ค่อยๆลูดนะครับนี่ ลูดมา เห็นไหมมันจะดึงให้ชนเลยนะครับนี่ แล้วก็ดึงให้ชนเลยนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ เงื่อนนี้เขาเรียกว่าเงื่อนผีบอกนะครับ ผมยังเป็นคนอยู่นะครับแต่ว่าก็มาบอก คนที่ยังไม่รู้นะครับว่าผูกอย่างนี้นะครับนี่มันจะแน่นมากนะครับ เวลาหมุนก็จะไม่รูดนะครับ ทีนี้เราก็ตัด ประมาณนี้ออกนะครับ ก็ใช้ครีมตัดออกไปนะครับ โอเคพอเราได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ จากนั้น ให้เราเสียบ กลับเข้าไป นี่ แล้วก็เก็บตลับนี้ลงไปนะครับ วางลงเบ้าเดิมนะครับแล้วก็หมุนล็อกมัน เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บสายนะครับ เราก็ประกอบตัวนี้เข้ากับตรงนี้ ผมจะบอกเทคนิคเวลาเก็บสายนะครับ ให้เราเช็คเบรกก่อนนะครับ นะนี่ ถ้าเราหมุนปุ๊บ แล้วเราดึงเนี่ยแล้วมันวิ่งตามเนี่ยแสดงว่า เบรกเรายังอ่อนไปนะครับให้ตั้งแข็งอีกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะรีดสายนะครับให้มันเรียบนะครับผมแล้วก็ตั้ง ลองหมุนแล้วดึงดู อีก นะครับ โอเค เราจะแบบแน่นๆเลยนะครับผมทีนี้ เวลาเรารีดสายนะครับสังเกตดูที่เขาควายเห็นไหมฮะนี่เขาควายที่วิ่งเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ตัวนี้ ที่วิ่งไปนะวิ่งซ้ายวิ่งขวาฮะเวลาเราหมุนเห็นไหมนะมันจะวิ่ง นะครับ เดี๋ยวให้เรารีดนะครับ ผมจะบอกวิธีรีด ให้เราใช้ตรงนี้อยู่ประมาณรักแร้นะครับ แล้วใช้มือจับ ประมาณนี้นะฮะ เวลาเรารีดนะครับเวลาเราหมุนนะฮะ ให้เราใช้นิ้วนะโยกซ้ายขวาตาม ระบบกลไกของมันนะเวลาเลื่อนนะครับ ให้ตึงสายไว้นะครับ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแน่นยิ่งดีนะครับ จากนั้นเราก็ หมุนไปเลยครับ เราก็เกี่ยสายไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ให้เราเหลือช่องว่างเห็นไหมมันจะมีรูเห็นไหมครับ เห็นไหมนี่ช่องว่างนี้นะครับนี่ ให้มันเหลือสักประมาณ5 มิลนะครับหรือ10 มิลก็ได้นะครับนี่เหลือไว้นะครับ นี่ให้มันมีช่องว่างนะครับเต็มที่ จุสายนะครับ นะ รอกก็แล้วแต่รุ่นเนาะก็คือเราใส่ประมาณ70นะครับประมาณ70ถึง80นะ80 เมตรนะครับ เราตีจริงๆก็ตีออกไม่หมดหรอกครับนะเต็มที่ก็40นะครับ40 เมตรนะ30 เมตร40 เมตรนะครับเราไม่ได้ตีไกลอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือการใส่สายนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อสายช็อคลีดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูต่อสายช็อคลีดครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเป็นการ ผูกสายช็อคลีดนะครับกับสาย PE เนาะอันนี้ผมจะใช้สายช็อคลีดนะครับประมาณ1 เมตรได้นะครับประมาณนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับบางคนอาจจะเอาครึ่งศอกก็ได้ครับประมาณนี้นะ แต่ทีนี้ ผมถนัดที่ประมาณ1 เมตรนะครับก็จะใช้ที่1 เมตรเนาะอันนี้ไม่ตายตัวนะครับ ให้เราสาย PE มานะครับ นี่ ให้เราดึงไว้สักประมาณครึ่งศอกนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็จับ ตรงปลายไว้นะ นี่ ฝั่งที่จะไปตรงรอกนะครับ จากนั้น ให้เราเตรียม สายนะครับ นี่ เป็นสายช็อคลีดนะครับ อย่างนี้นะครับ วน นะครับ แล้วก็วนอย่างนี้นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ นี่ วน ไปทำไปเรื่อยๆนะครับ20รอบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจาก เราได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ให้เราจับสาย นี่ปลายสายนะครับปลายสายอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่ ให้เราม้วนนะครับ เป็นลักษณะนี้ สองรอบนะครับ แล้วเราก็สอด เข้าช่องนี้นะครับ จากนั้น ก็ให้เราทำไปเรื่อยๆนะครับสัก10รอบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วก็สอดเข้านี้นะครับ2นะครับ3 4นะครับ5นะฮะ 6นะครับ 7 8ครับ 9นะครับ แล้วก็10นะครับผม นี่เราดึงให้แน่นนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ นี่ปลายสายเนาะ นี่ปลายสายนะครับสาย PE ให้เรา ทำเป็นตัว U นะครับแบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เราหมุนเข้ากับสายเมนสายหลักนะครับ1นะครับ2นะครับ3 4นะครับ5นะครับ5รอบนะครับ จากนั้น นี่ เมื่อเราดึงมาลักษณะนี้นะครับ ให้เราดึงสายนะครับ จากเส้นหนึ่งนะครับที่ตรงข้ามกับสายเมนเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็ตีเกลียวกลับไปอีกทางหนึ่งนะครับ5รอบเช่นกันนะครับ1 2นะครับ3นะครับ4นะครับ แล้วก็5นี่ เห็นไหมมันจะคลายเกลียวหมดนะครับจากนั้นให้เราดึงปลายสายนะครับ ค่อยๆลูดลงไปนะครับ มันจะทำให้ตรงนี้ เก็บปลายสายตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ให้เราดึงนะครับ ระหว่างสายลีดนะครับ กับสาย ช็อคนะครับ แล้วก็ดึงปลายสายครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นให้เราตัด ที่ปลาย สายช็อคนะครับ สายช็อคลีดตรงนี้นะครับก็ตัดไปเลย เหลือไว้นิดเดียวพอนะครับ นี่ เห็นไหม นี่นะเห็นไหมครับมันจะสนิทไปเลยนะครับเห็นไหม นี่จะแทบไม่เห็นรอยต่อนะครับจากนั้นเราก็ ตัดสายช็อคสาย PE นะครับ เหลือไว้สัก 3-4 มิลพอแค่นี้นะครับนี่ นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนี่เห็นไหมฮะ โอเคเนาะ นี่ จากนั้น ทีนี้เราจะผูกกิ๊บนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ เราต่อช็อคเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างการผูกสายกิ๊บนะครับ ให้เรา วน2รอบเลยครับ1แล้วก็2นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้น ให้เราหมุนไป1 2 3 4 5 6นะครับ ผมจะไปสัก7เลยแล้วกัน7นะครับ จะได้เหนียวแน่นหน่อยนะครับจากนั้นให้เราสอด ย้อนมาฝั่งนี้นะครับปึ๊บ นี่ มันจะเป็น2ทบนะครับผมค่อยๆลูดลงมาครับ นี่ เห็นไหมครับ ได้ลักษณะนี้นะครับผม เห็นไหมเอ่ย นี่ฮะ นี่แล้วก็ตัดปลายสายออกนะครับ เหลือไว้นิดหน่อยพอ แค่นี้ก็แน่นหนาแล้วครับผมนะ โอเคประมาณนี้ครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
See you get more money. Enjoy the big money, think that Mr. Bentley. 300多万，当然都玩具。
ทิ้งลายนะฮะมา test ไปเรื่อยนะครับ